สวัสดีครับวันนี้พามาดูผลงานของร้านเราอีกนะครับสำหรับวันนี้เป็นผลงานของ เสื้ออสมตำบลสบป่องอำเภอบางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณพิชัยเฉลิมรื่นรมนะครับที่สั่งเสื้อกับเรานะครับสำหรับรอบนี้ลูกค้าสั่งจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตัวนะครับ น่าจะเป็นเสื้อของอสมทั้งตำบลสบป่องนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากสั่งปักสกรีนเสื้อหรือสั่งทำเสื้อก็สั่งกับเราได้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้นะครับเป็นงาน Sublimation นะครับเป็นงานพิมพ์ลายทั้งตัว นี่นะครับจะมีโลโก้ด้านหน้าและด้านหลังนะครับนี่นะครับ เป็นลูกค้าเลือกเป็นลายสีน้ำเงินนะครับสีสวยมากนะครับ โลโก้พิมพ์ชัดไม่ จืดไม่จางนะครับสำหรับใส่ไปนานๆนะครับสำหรับผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าไมโครกีฬาใส่สบายนะครับไม่ต้องรีดนะครับนี่นะครับ อาสาสมัครประจำหมู่บ้านตำบลสบป่องนะครับสำหรับลูกค้า ท่านใดนะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง เก้า แปด แปด เก้า ไลน์ ไอ ดี แมน แปด เก้า แปด แปด เก้า หรือทักมาทางเพจ Facebook นะครับชื่อเพจร้านเสื้อโปโล Heng Heng by แมนเอ็นยานะครับ ทางร้านยินดีให้บริการนะครับนี่นะครับรับรองราคาไม่แพงนะครับยิ่งสั่งเยอะราคายิ่งถูกลงเยอะนะครับ ขอบคุณมากๆครับ